วันนี้พามากราบ พระธาตุเชิงชุมนะครับที่จังหวัด สกลนคร ได้ชมบรรยากาศนะครับ รูปสิงห์ หน้าปากทางเข้านะครับ ผู้คนก็ พากันมากราบไหว้ที่พระธาตุแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนจังหวัดสกลนครหรือใครก็ตามครับที่ เดินทางมาที่จังหวัดสกลนคร ไว้ต้องมากราบพระธาตุเชิงชุม แห่งนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศในช่วงกลางคืนนะครับ ได้มาเห็น พระราม สถานที่ ยามค่ำคืนนะครับคืนนี้ก็ผู้คนไม่มากนะครับ สำหรับใครที่มาจังหวัดสกลนครก็อย่าลืมนะครับ มาสักการะ เพื่อความเป็นสิริมงคล ครับเดี๋ยวเรามากล่าวนะครับคำบูชาไปพร้อมๆกันด้วยกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาวาปีปุเร สุวรรณพิงคารราเชนะ ถาปีตังจตุพุทธ ปาทวรัชชัง จิรสานะมามิ ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อมบูชารอยพระพุทธบาท แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ประกาศธรรม นำเวยนยสัตว์ออกจากสังสารวัฏ ข้าพเจ้า ขอถึงซึ่งพระพุทธพระธรรม และพระอริยสงฆ์ เพื่อเป็นที่พึ่งทุกชาติไป ขออานิสงส์ผลแห่งการบูชารอยพระพุทธบาทด้วยความเลื่อมใส พึงเป็นปัจจัยให้ได้ถึงซึ่งพระนิพพาน ในกาลอันควรด้วยเทอญ ขออุทิศกุศลผลบุญให้แด่ ท่านผู้มีพระคุณ ญาติพี่น้องเทวดาพรหม ที่เมตตา ปกป้องคุ้มครองรักษาข้าพเจ้าและครอบครัว เจ้ากรรมนายเวรตลอดจนท่านที่ขวนขวายในกิจที่ชอบ ในการดำรงรักษาไว้ซึ่งประเทศชาติพระพุทธศาสนา และองค์พระมหากษัตริย์ทั้งที่เป็นมนุษย์และอมนุษย์ ขอให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้กล่าวมานั้น จงมีแต่ความสุข ความสุข ทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ